สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแจ้งข่าวนี้ครับทุกท่านทราบแฟนๆ Warhammer ทั่วประเทศว่า นิยาย The Horus Heresy แปลภาษาไทยเล่มที่ 2 False Gods ทวยเทพจอมปลอม พร้อมวางจำหน่ายแล้วครับ ความสำคัญของนิยายเล่มนี้ก็คือ จากเรื่องราวที่เราได้รับรู้ใน Horus Rising Horus ผงาดเล่มที่ 1 ในเล่มนี้จะเล่าให้ฟังว่า Horus The War Master Horus Lupercal บิดาเจ้าของยีนของ Sons of Horus Space Marine Legion บุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ตกสวรรค์ได้อย่างไร การตกสวรรค์ครั้งนี้ของ Horus จากสุดยอดเทพบุตรสุดยอดฮีโร่แม่ทัพที่เก่งกาจที่สุดผู้ได้รับความไว้วางใจจาก Emperor ขั้นสูงสุด มีอำนาจเป็นรองแต่ Emperor คนเดียวเท่านั้น ตกสวรรค์แปดเปื้อนด้วยพลังงานแห่ง Chaos มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ใครเป็นคนวางแผน เขาพลาดท่าได้อย่างไง และเขาถูกส่งไปพบเจอกับเทพ Chaos ทั้ง 4 ได้อย่างไร ทั้งหมด อยู่ในเล่มนี้แล้ว ในมือของผม และมันเป็นภาษาไทย นี่เป็นต้นกำเนิดของตำนานอันยิ่งใหญ่ ที่จะปูทางไปสู่background ทั้งหมดของ Warhammer 40,000 หรือ Warhammer 40k ที่พวกเรารักกันดี จักรวาลที่ลุกเป็นไฟมอดไหม้เหลือแต่เถ้าถ่าน จนเหลือแต่ซากทุกวันนี้ที่เราต้องพยายามต่อสู้ฟันฝ่าจากศัตรูของมนุษยชาติ ทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้แล้ว ตัวหนังสือนะครับ เป็นปกแข็งสันมนอย่างดี มีที่คั่นและด้านใน มีที่คั่นหนังสือ Sons of Horus แบบพิเศษเพื่อเป็นของขวัญให้กับทุกท่านอีกด้วย False Gods ทวยเทพจอมปลอม มีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่แชทเพจ Legendary Wargame ครับ